สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับใบพัดลมที่แตกนะครับผม ดูนะครับอันนี้คือประกอบกลับไปให้แล้วเพื่อที่จะทำวิธีการถอดให้ดูนะครับความจริงแล้วมันกระเด็นออกมาเลยนะครับเปิดใช้งานอยู่ดีๆนะครับมันแตกนะครับใบมันแตกแล้วก็ ตัวฝาเนี่ย ถูกใบที่แตกกระแทกออกมาจนนี่ครับเป็นรอยเลยแล้วกระเด็นออกมาเลยนะครับ ทั้งที่มันแน่นๆเนี่ยครับยังกระเด็นออกมาเลยฉะนั้นใครที่ ใช้พัดลมโดยที่ไม่มีฝาครอบนะครับ เลิกใช้นะครับผมอันตรายมากนะขนาดว่ามีฝาครอบไว้ยังกระเด็นออกมาเลยนะครับ แรงมาก นะครับ ตัวพลาสติกนี่แตกกระเด็นกระแทกฝากระเด็นออกมาเลย นะครับผม เดี๋ยวเขาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับตอนนี้สั่งใบพัดลมมา ถึงเรียบร้อยแล้วนะวิธีการวัดขนาดใบพัดลมเพื่อที่จะสั่ง ทำยังไงไปดูอีกคลิปก่อนหน้าที่ทำไว้ได้นะครับผม นี่มาดูวิธีการแกะฝาพัดลมก่อนเลยครับมันจะเป็นนี่นะครับเห็นไหม นะครับนี่คือด้านหน้านะครับให้ดูที่ด้านหลังมัน ด้านหลังมันเป็นอย่างนี้เราแค่งัดขึ้นไปครับ งัดขึ้นไปอย่างนี้ก็จะหลุดแหละนะครับ งัดขึ้นไปนะ ทั้งสองฝั่ง มันจะมีอยู่1จุด นะครับ2จุด3จุด4จุดนะ แค่เอามือเนี่ยครับมือง้างออกมา ก็หลุดแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยทำเองได้นะครับ เนี่ยครับ หลุดละ พอหลุดแล้วก็เอาออกมาก่อนนะครับ เอาออกมาครับ นะวิธีการถอดใบพัดลมก็ดูนะครับ ที่ตัวหมุนนี้มันจะมีตัวหนังสือเขียนบอกเห็นไหม หมุนมาทางนี้นะเห็นไหมลูกศรด้วย แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับไท ครับ tighten นี่คือแปลว่าหมุนมาทางนี้หมุน ทวนเข็มนาฬิกาจะแน่นนะครับ loose นะครับ loosen หมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็น ออกนะครับคลายออกหลวมนะครับ tight แน่น loose หลวมเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้หมุนออก หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมันเป็นเกลียวไม่เหมือนกับเกลียวทั่วๆไปนะครับ เอาหมุนอย่างนี้นะครับมันก็จะออก เปลี่ยนง่ายมากครับแม่บ้านก็ทำได้นะครับ ให้เรารู้วิธีการสั่งการวัดใบพัดลมว่าใบพัดลมที่แตกไปกรณีที่เราจำไม่ได้พัดลมของเรากี่นิ้วนะครับมีวิธีการวัดไปดูคลิปที่ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ มือเดียวก็ดึงออกได้ครับไม่ได้แน่นอะไรนะครับ นี่ฮะออกมาแล้วนะครับ นี่เราเอาใบพัดลมเก่า นะครับที่เรา ได้มาใส่คือไปอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ หาผ้าหาอะไรมาทำสะอาดสักนิดหน่อยก่อนก็ได้ครับ วิธีการใส่ใบพัดลมก็คือนี่ให้ดูก้านตรงนี้มาเห็นไหมก้านที่นิ้วผมชี้อยู่ตรงนี้ครับกับร่องของพัดลมดูใบพัดลม เห็นไหมครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยครับ สามารถเอาใส่ตรงนี้เลยนะครับเป็นร่องกากบาทให้ใส่ลงไป จะรับกันพอดีนะครับเดี๋ยวเอาใส่ให้ดู นะครับเล็งให้ดีๆเข้าไป ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ใส่เข้าไปแล้วมึงหมุนแล้วมันก็จะเข้าล็อกมันเองนั่นแหละครับ นี่ครับพอมันเข้าล็อกมาแล้วเราก็เอา ครับฝาหมุนเข้าไปหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับจะเป็นการล็อกให้แน่น หมุนเข้าไปพอตึงๆมือนะครับไม่ต้อง อัดแน่นอะไรมากมาย ครับเวลาจังหวะที่มันหมุนเดี๋ยวมันก็แน่นไปเอง ครับอันนี้คือแน่นประมาณนี้พอแล้วนะเสร็จแล้วก็ประกอบ ตัวฝาเข้าไปตามขั้นตอนที่ เราถอดออกมานะครับง่ายไหมครับสำหรับอาการเปลี่ยนใบพัดลมที่แตก นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ